Self talk คือการพูดกับตัวเอง เป็นการส่งพลังบวกให้กับตัวเอง ทุกครั้งที่เราพูดกับตัวเองในทางบวก เรากำลังสร้างทัศนคติใหม่ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและโอกาส ไม่ว่าคุณจะพูดออกเสียงหรือพูดในใจ การทำซ้ำๆทุกๆวัน เป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน จะช่วยให้คุณสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ลองพูดตามทุกๆวันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณเอง การพูดบวกกับตัวคุณเองทุกวัน คือการลงทุนที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ฉันสามารถทำทุกอย่างที่ตั้งใจ ความล้มเหลวคือการเรียนรู้ไม่ใช่ความสิ้นหวัง วันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฉันควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ทุกความท้าทายทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันรู้ว่าฉันทำได้ ฉันสมควรได้รับความสุข ฉันเป็นคนที่มีค่าทุกๆวัน ฉันไม่กลัวที่จะล้มเหลว ฉันจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ความสำเร็จเริ่มต้นจากการเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกๆวันฉันเติบโตและพัฒนา ฉันมีความสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรค ฉันทำได้แม้ว่ามันจะยาก การพูดกับตัวเองในเชิงบวกทำให้ชีวิตฉันดีขึ้น ฉันพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ วันนี้เป็นโอกาสใหม่ในการเริ่มต้น ฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่ต้องการ ฉันรักและยอมรับตัวเองในทุกๆวัน ทุกความล้มเหลวเป็นแค่การฝึกฝน ฉันมีเป้าหมายและฉันจะไปถึงมัน ฉันเลือกที่จะมองโลกในแง่ดี ความสำเร็จของฉันเริ่มจากการคิดบวก ฉันมีความมั่นใจในการตัดสินใจ วันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุด ทุกวันคือโอกาสใหม่ในการเรียนรู้ ฉันทำให้ทุกสิ่งที่ต้องการเกิดขึ้นได้ ความกลัวไม่ได้หยุดฉันจากการทำสิ่งที่ฉันรัก ฉันเลือกที่จะคิดในทางบวก ฉันสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีความสามารถ ทุกๆความพยายามของฉันจะผลิออกดอกผล ฉันเต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจ ทุกวันฉันเรียนรู้และพัฒนา ฉันเชื่อในตัวเองและในความสามารถของฉัน ฉันทำได้แม้ในยามที่มันยาก ฉันมีความสุขที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ฉันสร้างอนาคตที่ฉันต้องการได้ ฉันจะไม่ให้ความกลัวหยุดฉันจากการเติบโต ฉันรู้ว่าฉันทำได้แม้จะเจออุปสรรค ทุกวันฉันจะก้าวไปข้างหน้า ฉันจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเอง ฉันมีความเชื่อมั่นในทุกๆการตัดสินใจ ฉันยอมรับความสำเร็จและการล้มเหลว ทุกวันที่ผ่านมาทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันพร้อมที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอให้พูดเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ และเป็นกำลังใจให้คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณเองแน่นอนค่ะ